อืมเรายังเราบ่ได้กลับญี่ปุ่นแม่นบ่เราอยู่เมืองไทยอยู่แม่นบ่เราอยู่เมืองไทยอยู่เนาะโอ้ยสร้างว่าแท้เนาะเอาเอาเสียใจนำเด้อคันเป็นอิหยังก็ได้เนาะเรายังบ่ทันรู้ข่าวชัดเจนเนาะยังไม่รู้ข่าวชัดเจน ขอรับข่าวอีกต่อไปเนาะเออ สิ่งที่บ่บ่บ่อยากให้เกิดก็เกิดเนาะพี่น้องเราโอ้ยเงิดไหลเด้เนาะเออส่งข่าวกันจั่งซี้ล่ะลูกมันดีนะถ้าไผเป็นหยังน่ะจั่งซี้ล่ะเราอะได้มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนาะไผเป็นหยังเราก็ห่วงเนาะอืมสร้างว่าแท้เนาะบัดเนี้ยเป็นหยังเนาะแน่เว้าให้คิดนำอีกแล้วบาดเนี้ยโอ้คิดนำอีกแล้วแมวยิ้มสวัสดีสวัสดีค่ะ น้องแมวยิ้ม อ่า พี่สาวออนค่ะ ทักทายเด้อแมวยิ้มอ่าขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมายนะคะ มดมดวสันเออมานีก็หัวใจกดกดมานะคะ แมวยิ้มก็น้องนงค่ะอ่าพี่แมวค่ะ จากมานีนะคะ ทักทายกันพี่น้อง โอ้ย <laughs> หน้าที่หน้าที่ อืม หน้าที่มันคือหน้าที่ต้องทำหน้าที่ค่ะ สมหวานพาเพลินพี่สมพี่สมมดมดละสันอืมสวัสดีพี่แมวจากไอ้ลูกนงนะคะเด้อลูกนงชอบร้องเพลงเนาะอืม ทักทายกันพี่น้อง <laughs> เห็นแต่ว่าขอให้ไปสู่โอ้อืมอืมอาจจะใช่แล้วเนี่ยคันเว้าจังซี่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่อีหลีคนจะบ่โพสต์แบบนี้นะลูกบ่อีหลีนะสวัสดีจ้าแม่ส้มหวานว่าซั่นสวัสดีจ้าสาวออนหมดกะตาว่าซั่นเอาว่ากันไปพี่ส้มว่ากันไปเอาเออเงิดหลายเนาะต้องต้องแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นบ่นั่นดอกน้องนงหมดกัดบ่ว่าซั่น <laughs> หกหกวินาทีเด้อหกนาทีหกนาทีหกนาทีขึ้นเทื่อหนึ่งหมดน่ะค่ะน้องมานีจากแมวยิ้มนะคะ <laughs> บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นกับเพิ่นจ้าเมื่อเมื่อก่อนยังทักกันในไลฟ์ที่พี่แปมอยู่เลยจ้าว่าซั่นก็นั่นตั่วเพิ่นก็ไปเบิดนั่นล่ะหั้นน่ะพี่ดาน่ะ อืม ไปบ้านนั่นมื้อสุดท้ายก็ไปทักอยู่เอ่อบ้านน่ะ บ้านป้าแมว อยู่บ้านป้าแมว ไปทักเพิ่นอยู่ อ่าเพิ่นบ่ค่อยตอบเขาดอกเพิ่นแบบรวมนะเออนิสัยเพิ่นเป็นมาแต่ใดได้หลาย ใกล้สิพอปีแล้วรู้จักกับเราน่ะก็ซ้ำว่ารู้จักนานนะแต่เข้ามาที่แรกเลยสินะ โอ้ยเนาะเงิดหลายเด้เนาะ อันนี้ถามมันพี่สมเด้พี่สมรู้แล้วมันบ่พี่สม แมวยิ้ม สวัสดีค่ะว่าซั่น ทักทายกันเด้อพี่น้องทักทายกัน เออ เป็นจั่งใดก็เสียใจนำคือกันล่ะเนาะอ่า เงิดหลายเนาะวันนี้เนาะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาหา สาวอ่อนบ้านนามานี่กะไออูสวัสดีค่ะว่าซั่น จ้าว่าซั่นหัวใจกดๆนะจากพี่ส้มหวานนะคะ ทักทายกันให้กำลังใจกันและกันเนาะพี่น้องเฮาอ่า เราจะเดินไปด้วยกันนะคะ เราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์เด้อขอบคุณทุกกำลังใจ เอ่อที่เข้ามาส่งให้เนาะค่ะเนาะ เออ ทุกคนคือหัวใจสำคัญของกันและกันนะคะ อืม สวัสดีค่ะ คุณส้มหวานจากเอ่อน้องมานีนะคะ อืม ทุกคนคือหัวใจสำคัญทุกท่านทุกคนนี่แหละ ปลายนิ้วของเฮานี่แหละ ปลายนิ้วของเรานะคะ คือจุดสำคัญ <laughs> เอ่อ หมาแมวเลิฟลี่ แม่น้องเล แม่น้องเลยินดีต้อนรับนะคะ แม่น้องเล มานีสวัสดีค่ะ พี่สาวออนสวัสดีค่ะ อ่า พี่ส้มหวานสวัสดีค่ะ จากแม่น้องเลหรือว่าหมาแมวเลิฟลี่นะคะ